ฮัลโหล ไนท์ อ๋อใช่ จะพูดอะไรนะ ลืมแล้ววะ คือแบบตอนที่เจมแบบเป็นเด็กๆอ่ะไอ้ยไม่ใช่สิตอนที่เรียนอยู่มปลายอย่างเงี้ยมันจะมีวิชาเลือกภาษาใช่ปะเจมอะเรียนสองภาษาตอนม.4เรียนภาษาจีน ตอนม.5 ม.6เรียนเวียดนาม แต่ตอนนี้คือคืนครูไปหมดแล้ว ไม่ต้องย้อมกลับผมเป็นสีเดิมเหรอใช่ครับก็อาจจะได้ย้อมกลับเป็นสีเดิมครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายพี่เจด อะไรอย่างเงี้ยครับ ไปการใช่ครับผมวันที่24เจอกันที่การครับเจอกันนะครับ นึกว่าจะโชว์ผู้ภาษาใดๆผม <laughs> อย่าเลย สงสารครูเขาที่เคยสอนมา ก็แบบวันที่24ไปกาญจนบุรีพี่จุงจิงสวัสดีครับ วันที่24ชวนไปการแน่ไงชวนอยู่ว่าไปเจอกันนะครับวันที่24เราเจอผมเข้มใช่เจนรู้สึกว่าเจนน่าจะเหมาะกับผมเข้มสุดคือถ้าผมสีอะคงไม่ใช่สีทอง <laughs> คงจะเป็นสีแบบเป็นสี ดำหรือไม่ก็สีขาวไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเผื่อในอนาคตอะไรเงี้ย อาจจะทำเป็นสีขาวแบบกัดรอบเดียวจบ แบบไม่ต้องแบบย้อมอะไรเพิ่มอีกแล้วอะไรเงี้ย This is you all I miss you too.
All my love is gone, gone. All my love is gone. ชวนน้องคุยเดี๋ยวงานของไลฟ์ไม่คือทุกคนชวนคุยแต่เจมแบบเจมไม่รู้ว่าเจมจะพูดเรื่องอะไรเงี้ยมันช็อต <laughs> สร้อยข้อมือสวยขอบคุณนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่แบบพี่ๆแฟนๆให้มา ใช่จริงๆอ่ะคือพวกเครื่องประดับซะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบพี่ๆแฟนๆให้ส่วนน้อยมากๆเลยที่จะซื้อเอง เพราะว่าแบบเราไม่มีเวลาที่จะไปช็อปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะแบบมีแบบพี่แฟนๆซื้อให้หรือว่าแบบไม่ว่าจะเป็นแบบของอื่นๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยถ้าเผื่อสิ่งของที่เราจะซื้อเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นของที่แบบเหมือนเราใช้ทุกๆวันอย่างเช่นรองเท้าแตะ แปรงสีฟันครีมนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบเสื้อผ้าพวกแบบของต่างๆนี่ก็จะเป็นแบบพี่ๆแฟนๆซื้อให้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆ Thank you everyone for your gift sent to me. Thank you. คุณผอมเกินไปฉันเป็นห่วงจริงๆอ่ะคือ เหมือนกับคือเจมน้ำหนักอ่ะน้ำหนักตอนนี้เจมก็เท่าเดิมนะแบบ แต่ว่ามันมีวิธีที่ทำให้หน้าเราแบบมันไม่อ้วนขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นคือเจมเป็นคนที่แบบ คือเหมือนกับมีช่วงหนึ่งที่น้ำหนักเจมอ่ะ น่าจะ59อ่ะแต่ตอนนั้นเหมือนกินขนมกินนู่นนี่นั่นเยอะมากๆแล้วทุกคนก็ยังบอกว่าแบบเอ้ยแบบอ้วนขึ้นนู่นนี่นั่นทั้งที่น้ำหนักเจมลดลงเยอะมากเพราะว่าเจมเป็นคนที่อ้วนแล้วออกหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าพอแบบหลังๆมาเราเริ่มจับทางได้แล้วว่าแบบอาจจะแบบงดแป้งตอนกลางคืนงดของทอดของมันอะไรประมาณนี้แต่แล้วก็เน้นโปรตีนเอาซึ่งจริงๆเจมตอนนี้เจมหนักประมาณ62 63มั้ง แต่ตอนที่ถ่ายยาเล่นกับอานนท์อ่ะคือน้ำหนักประมาณน่าจะ60 65เลยอ่ะ เพราะว่าอาหารกองอร่อย เราก็แบบเหมือนกับถ่ายใช่ไหมครับพอถ่ายปุ๊บมันก็อาจจะมีแบบความเครียดบ้างอะไรเงี้ยก็เลยแบบกินเยอะ ยิ่งเครียดยิ่งกินอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบ cheat day แบบอย่างเช่น แต่ช่วงนี้ cheat day เยอะนะแบบ See you in next month. See you next month in Vietnam. Xin chào. พี่เลงกุ้งสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง สบายดีบอ สบายดีไหมครับสบายดีครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ คือช่วงนี้เจมยุ่งมากแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบ เรื่องงานหรือว่าอื่นๆเยอะมากๆเลยอะแบบ แล้ว มันยุ่งจริงอะรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่สิ ช่วงนี้เลยล่ะน่าจะเป็นช่วงที่ยุ่งมากๆเพิ่งจะได้มีเวลามาไลฟ์แบบจริงๆจังๆแบบมาไลฟ์คุยมาไลฟ์อ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้นะ ทำไมคุณไม่สนใจความคิดเห็นของฉันเพราะว่าฉันไม่เห็นหนังสือฉันขอโทษ <laughs> ฉันขอโทษได้ไหม สบายดีไหมสบายดีครับเป็นไงบ้างสบายดีกันบ๊อกเอ้าคอมเมนต์มันเหมือนมันจะไม่เลื่อนเอาเลื่อนละ คุณแม่กลับหรือยังครับคุณแม่กลับแล้วครับ เหมือนกับแม่มาทำธุระที่กทมพอดีก็เลย ได้เจอกันแบบได้กินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ย Are you happy today? Yeah, I'm happy. But sometimes see you in Vietnam. See you in Vietnam. สวัสดีครับโอ้ Vlog ญี่ปุ่นตลกมากชอบไหมอะแบบนี่ก็ชอบนะเพราะว่าตอนที่ไปแล้วก็แบบไปถ่ายคือรู้สึกว่าชอบการที่ไม่มีสคริปต์อะแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากๆแบบ ทุกๆอย่างอาจจะคืออาจจะมีแบบแผนอาจจะมีแบบ อาจจะมีสปอนเซอร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าชอบ vlog นั้นมากๆเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มีสคริปต์มันไม่มีแบบ ภารกิจ เลยแบบอาจจะมีนิดนิดเดียวแต่เรารู้สึกว่าพอเราถ่ายแบบนั้นมันจะรู้สึกเหมือน feel แบบเหมือนเราได้ไปเที่ยวเหมือนเราได้แบบว่าได้คุยกับคนดูก็เหมือนกับพูดกันแบบเพื่อนอะไรเงี้ยคือรู้สึกชอบแบบนั้นมากๆเพราะว่า มัน ไม่ต้องคิดอะไรแบบมันไม่ต้องคิดแบบว่า ไม่ต้องคิดอะไรเลยอะไรเงี้ยอยากจะพูดอะไรก็พูดอยาก จะโก้แค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันฟรีมาก ก็เลยรู้สึกว่าชอบบอกนี้ เอาจริงๆรถพยาบาลแบบเยอะมากเลยนะช่วงนี้แบบดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะครับแบบ ระมัดระวัง ดูแลตัวเองเยอะ What do you like Japanese food? I like uni and otoro and king crab ใช่ไหม I'm not sure ยังไม่มีเวลาไปหาเลยก็เอาเท่าที่ตัวเองสะดวกดีกว่าครับแบบถ้าใครว่างก็มาถ้าเผื่อใครแบบไม่ว่างก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจผ่านหน้าจอได้ อย่าทำให้ตัวเองต้องลำบากมากเกินไปด้วยแหละถ้าเผื่อแบบไม่สะดวกจริงๆแบบชิลมาก แค่วางบอกกันแค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้ 4 ทุ่มละ ยังไม่ได้คลีนหน้าเลย จริงเนี่ยคือแบบนี่เจมได้เสียงรถพยาบาลแบบเยอะมากๆเลยอะ อ้าวสวัสดีครับคุณช่างชื่อดัง รูปโปรไฟล์จึ้งอยู่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ไปละเจอกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ ฝันดีครับ Good night บ๊ายบายขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณทุกคนวันนี้ที่เข้ามาคุยเข้ามาแบบพูดเล่นกันนะครับผม and thank you everyone to talk to me. Thank you so much. ไปแล้วครับ